โดครับ เมื่อกี้เจอชะโด น่าจะใหญ่อยู่ มาแล้วครับ โอ้โอ้โอ้ เบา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 อู้ เบาเบาเบา กลับมาซ้ำหมายเดิมนะครับวันนี้ ก็สวัสดีคุณผู้ชมเลยครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องครัวหลังบ้านเหมือนเดิมครับ นี่ก็จะพามายิงปลาเหมือนเดิมซ้ำหมายเดิมนะครับ เมื่อคืนนี้ฝนตก ตกแรงอะ ก็เลยจะมาดูปลาอีกทีว่ามันจะขึ้นจะลอยไหมวันนี้ เมื่อกี้เห็นแล้วแหละตัวหนึ่ง ปลาไม่หนีด้วยปลาเพิ่งไปเมื่อกี้นี่เอง โอ้ยช่อนใหญ่ฮะ เสียดายครับ อือหือ ออกมาตัวเดียวโดๆเลย ขึ้นมาหน่อย อยู่ลึกแท้ โดนครับโดนครับ โดนครับตัวนี้ อ่าตัวแรกมาแล้วครับของวันนี้ ตัวแรกมาแล้วครับ แรกมาแล้วครับอีตัวผู้ด้วย ตัวเมียจะอ้วนๆตัวแรกมาแล้วของวันครับไอช่อนอีกแล้วช่อนเยอะจัดแถวนี้ นี่ครับ โอ้โหใสสวยอีกแล้วครับผู้ชม สุดยอดครับเต็มกระบาลเขาโหนกแก้มครับ ตัวแรกของวันครับ อืม มาปุ๊บเจอแล้ว เลือกตัวใหญ่ๆก่อนครับมันมีหลายตัวอยู่ มองไม่ค่อยเห็นนะ โอ้ยอยู่ไกลแล้ว ปลาลอยลึกด้วย ห้าหกตัว โดนไหมเอ่ย ใกล้ๆโอ้โหตัวนี้ครับ คุณผู้ชมครับ ใหญ่มาก นี่ครับ ตัวนี้น่าจะโลกว่านะครับสองโล สองโลได้นะครับดูฝ่ามือนะใหญ่มาก โอ้โหไซส์นี้แทบจะไม่เคยเจอเลยนะ ใหญ่จัดอะตัวเนี้ย นี่ น่าจะโลแปดได้ครับแต่โลครึ่งมีแน่นอนนะ ตัวนี้ใหญ่จริงครับ ยิงโดนท้องครับนิดเดียว เกือบไม่โดนครับโอ้โหใหญ่มากสุดยอดครับคุณผู้ชม อืม ไอ้นินครับไอ้นิน ไม่ทันนะ ตัวสวยเลยนะเมื่อสักครู่ครับ ยิงไม่ทันครับเดี๋ยวรอใหม่ ลอยลึกฮะ ปลาลอยลึก เจอตัวอยู่แต่ลอยลึกครับเดี๋ยวรออีกนิดนึง โดนครับโดน วิ่งแล้วครับสาย สายวิ่งแล้วไม่รู้ตัวใหญ่ไหม สามสิบเมตรอะยี่สิบเมตรอะ โดนนะ โคตรไกลเลย โดนเฉย อย่าหลุดเด้อ เดี๋ยวลงล่างก่อนครับ เดี๋ยวลงล่างก่อน แป๊บหนึ่ง เฮ้ย โอ้ หลุดได้ไงวะ หืม โดนครับโดนครับ โดนครับโดนครับ โดนครับโดน มาแล้ว โอ้โหโคตรไกลอ่ะ <laughs> สามสิบเมตรนะโดนนะ ระยะสามสิบเมตรนะครับโดนครับ เฮ้ย เฮ้ย ขออนุญาตลงนะ ไซโลครับ ไซโลระยะสามสิบเมตรครับ เรียบร้อย เรียบร้อยครับโอ้โห เต็มลำตัวครับ ไซโลครับ นี่ตัวที่สองครับเป็นไงครับ ไซใหญ่อะ นี่ครับตัวที่สองครับ โอ้โห ใส่เบลเลอร์เลย ใหญ่มากนะ ตัวนี้จะเล็กกว่าตัวแรกครับ ตัวแรกใหญ่มาก ตัวนี้น่าจะโลนึงครับ ตัวแรกตัวแรกเห็นน่าจะโลครึ่ง โลแปดได้แล้ว เออ สองแต้มแล้วฮะ โอเคครับลุยต่อฮะ อืม ไอ้นินครับไอ้นิน ไม่ทันนะ ตัวสวยเลยนะเมื่อสักครู่ครับ ยิงไม่ทันครับเดี๋ยวรอใหม่ ลอยลึกฮะ ปลาลอยลึก เจอตัวอยู่แต่ลอยลึกครับเดี๋ยวรออีกนิดนึง ไม่รู้ว่าโดนหรือเปล่านะลอยลึก สามสิบเมตรอีกแล้ว โดนอีกแล้วครับท่าน โอ้โหยิงยังไงก็โดนครับวันนี้ แม่นเกิน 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 มาครับ แม่นเกินครับวันนี้ แม่นเกินครับ โดนอีกแล้วครับ มา อย่าไปพันอย่าไปพัน เฮ้ย ติดอะไรอีกอะ เอ้ย โอ้โหเรียบร้อย พันต่อแล้วครับ แป๊บหนึ่งครับ ลงอีกแล้วครับ โอ้ยสงสัยต้องได้ลงไปปลดครับ ไม่หลุดครับ เรียบร้อยติดกิ่งไม้ครับโอเคครับนั่นนะ นี่ครับโอ้ย ลูกดอกขาดอีกโอ้นี่ครับตัวเมื่อกี้ครับ ที่ลงไปเอาเมื่อสักครู่เนี่ย เข้าแก้ม โดนตรงนี้นะ สามตัวแล้ว นี่ครับ ปลานิลสามตัวสวยๆแล้ว ตัวกลางนี่ใหญ่มากครับ นี่ครับ เดี๋ยวลุยกันต่อครับ โอเคครับ ตามไม่โดครับ เมื่อกี้เจอชะโด น่าจะใหญ่อยู่ สามโลสี่โลน่าจะได้ ยิงไม่ทันนะครับเดี๋ยวรอใหม่นะครับ เมื่อกี้นี่ยิงไม่ทันตัวใหญ่ ใหญ่มากอะ ห้าโลแล้ว มาแล้ว เหมือนเห็นเงาลางๆครับ อยู่ในน้ำแดงเนี่ย เหมือนเห็นเงาฮะ มาแล้วครับ โดนครับ โดน โดนไหม โดนไหม โดนครับ ดูแล้วน่าจะเป็นไอโดครับ น่าจะเป็นไอโดครับ โอ้ ไอโดครับไอโด ไอโดจริงๆครับ ไปแล้ว เอาแล้วครับของใหญ่แล้วครับทีนี้ครับ อือหือ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ไอโดครับ เอ้ยทะลุไหมเนาะ โดนครับโดนครับ ปล่อยให้ไปก่อนครับ ไอโดครับโอ้โห น้ำบานเลยเมื่อกี้ครับ เอาแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับโอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ เบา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 อู้ เบาเบาเบา เบาเบา เบาลูกเบาโอ้ จะหมดหลอดแล้วครับ จะหมดหลอดแล้ว อือ โอ้ยขึ้นใกล้ๆครับเมื่อกี้ก็ประมาณน่าไม่เกินยี่สิบเมตรครับ โอ้ยจะทะลุไหมเนาะกลัวไม่ทะลุครับ โดนแล้วครับ น่าจะสองสามสามโลน่าจะได้แล้ว ตัวนี้ใหญ่ มาไงโอ้โอ้โอ้ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอ้ยทะลุไหมเนาะอยู่ เอ้ย ทะลุไหมเนาะ มาลึกมา โอ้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  เก็บปืนก่อนครับ เล่นในโดแล้ว เอ้ยอย่าหลุดเด้อ อย่าหลุดเด้อ ไม่รู้ไปพันตอหรือเปล่าพันต้นไม้เปล่านะ ยังอยู่ครับแต่ปลายังอยู่อยู่ เออ น่าจะเข้าป่า โอ้โอ้โอ้ ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ เอ้ยกลัวหลุดจัง โอ้ไม่ดิ้นเลยฮะ ต้องลงแล้วแต่ผมลงก่อนนะ โอเคครับนะนะครับในที่สุดผมก็ได้มันมาแล้วไอโดใหญ่นะครับตัวนี้ครับ เมื่อสักครู่เนี่ยมันติดอยู่ข้างล่างนะครับผมต้องลงน้ำไปเอานะครับตัวนี้ ติดอยู่ข้างล่างนะครับ ต้องลงน้ำไปเอาแล้วยกลูกดอกขึ้นมาว่าพันข้างล่างโอ้โหแบบเละเลยนะครับ จ้องรออยู่นานนะครับทีแรกเห็นหลายครั้งแล้วนะครับแต่ยิงมันไม่ได้ทีรอบนี้มันขึ้นแบบช้าๆเลยนะครับโหตัวดำเมี่ยมขึ้นมาเลย น้ำหนักเนี่ย ตัวนี้นะครับลูกดอกยังคาหัวอยู่ ตัวนี้ โอ้โห ผมไม่เคยได้ไอโดใหญ่ขนาดนี้นะครับนี่คือครั้งแรกในชีวิตเลยจริงๆนะครับ ที่ได้ไอโดใหญ่ขนาดนี้นะครับ ตัวนี้นะนะคิดว่ากี่กิโลก็ เดี๋ยวผมเอาลูกดอกออกก่อนนะครับ งอนะครับ ลูกดอกนี่งอเลยนะครับ ลูกดอกงอเลยครับลูกดอกสี่มิลนะครับ ดีนะครับวันนี้เปลี่ยนสายเป็น สาย พี อี พี อี แปดนะครับร้อยปอนด์นะครับ เมื่อเช้าเนี่ยยังใช้ พี อี แค่ประมาณน่าจะหกสิบปอนด์นะครับดีนะครับเปลี่ยนมานะครับ เลยได้ตัวนะครับโหใหญ่มาก ผมคิดว่าตัวนี้มีสิบโลบวกแน่นอนนะครับ เดี๋ยวยกให้ดูนะครับ โอ้โห นี่ครับ โคตรใหญ่ ใหญ่มาก ขึ้นมาลักษณะนี้นะครับหันข้างให้ผมพอดีเลยนะครับกำลังจะขึ้นผิวน้ำพอดีนะครับ โห มันใหญ่จัดครับโคตรใหญ่ครับไอโดตัวนี้ เผลอๆมีสิบห้าโล ไม่แน่ใจผมไม่แน่ใจครับผมเขาผมแต่สิบบวกมีแน่นอนนะครับ ไอโดตัวนี้นะสิบบวกมีแน่นอนนะครับ นี่ครับ สุดยอดครับโอ้ คลิปนี้สุดยอดครับ ได้ปลานิลใหญ่ไปสามตัวแล้วก็ไอโดอีกตัวหนึ่งนะครับนี่ครับ สวยๆเลยครับ โคตรใหญ่ สิบโลบวกครับ น่าจะ สิบสองได้ไหมนะลองดูนะแบบใกล้ๆนะครับ ตัวใหญ่มาก ใหญ่มากนะครับ โห เจ้า โคตรใหญ่ครับ นี่ครับ ครั้งแรกในชีวิตครับตื่นเต้นจริงๆครับ โอ้ ไม่เคยเจอโดใหญ่ขนาดนี้ครับ โอ้โหพระเจ้าช่วย อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมนะทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับคลิปนี้ สุดยอดครับมันมากครับ ใหญ่ สิบบวกครับโอ้ครัวหลังบ้านครับ โคตรใหญ่ครับ เต็มหัวนะครับเข้าหัวทะลุอีกข้างหนึ่งฝั่งนี้นะครับ ทีแรกคิดว่าจะไม่ทะลุแล้วทีแรกคิดว่าไม่โดนด้วยซ้ำนะครับเพราะสายไม่ค่อยวิ่งนะครับ พอสักพักสายวิ่งนี่เนี่ยรู้เลยว่าโดนครับ ทีแรก ตอนที่ยิงโดนผมไม่คิดว่าจะใหญ่ขนาดนี้เลยคิดว่าน่าจะประมาณสามโล โอ้โหแต่ที่ไหนได้ลงไปเจอในน้ำตกใจเลยครับแทบไม่กล้าอุ้มขึ้นมามันใหญ่มาก โอ้โห ไม่เคยเจอครั้งในชีวิตไม่เคยได้ขนาดนี้ฮะ ดูโอ้อีกครั้งหนึ่ง ยอดครับ สายร้อยปอนด์ลูกดอกสี่มิลครับ เอ้ย โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบตัวนี้ปิดคลิปได้เลยครับ เจอกันคลิปต่อไปครับผม ตัวนี้น้ำหนักมันจะเท่าไหร่มันกดทานแล้ว นี่เดี๋ยวชั่งดูครับ อ่ะมีตาชั่งอยู่ ถึงไซส์วัด
แปดโล
แปดโลสองครับ แปดโลสองครับท่านผู้ชม แปดโลสองตัวนี้ ใหญ่บาท ครับ